มาสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมรายการรีวิว channel อาจจะเสียงเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะตอนนี้จะมารีวิวล็อกล็อกนอนของเอ่อของผมนะที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ
แล้วก็ featuring
บามบามบาม
featuring กับเคเควอเตอร์ไมลอนนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยเฮีย นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนของมหนึ่งครับฟีฟ่าครับไม่ต้องสนใจไม่หลอกนะฮะ
อย่าลืมไปถูกอย่าลืมไป subscribe เคเควอเตอร์ไมลอนด้วยนะครับ
กด unsub เลยนะครับกดสองที
<laughs> ไม่
อ่าโอเคโอเคแล้วนี่ก็เป็นเด็กนั่งเล่นเกมครับวันพุธวันอังคารนะฮะ
นี่ก็คือพี่เปรมนะครับ
นี่ก็คือ ไม่หล่อครับ แล้วก็ นะฮะเนี่ยครับเตียงผมเจียอ๋อ นี่ครับเตียงผมแล้วก็นั่นคือประธานล็อกของเรานะครับ
นี่แบบเนี้ยอะไร
รีวิวล็อกครับ
นี่มันละครับ
พ่อมึงตายกูว่าพ่อมึงเหรอ
นี่เดี๋ยวลืมลืมลืม รองประธานล็อกครับเขาดังโด่งดังในโรงเรียนมากครับ ผมไม่รู้
ตอนนี้กูดังกว่าแล้วอีอ่ะ
ไอ้สัส อ่าฝั่งนี้เป็นของม สี่ ม สี่ครับของม สี่ม สี่ อ่าม สี่ก็
ไอ้แบบนั้นคือร้อยหนึ่งนะ
จะมี ในสมาชิกในห้องก็มีเยอะแยะนะฮะก็ช่างมันเถอะ
นี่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 
นี่ครับ
คนคนนี้คือพี่ที่หล่อที่สุดในล็อกครับ
พูดซาเฟีย ซาเฟียพูดซาเฟีย
สเฟียร์
เอาใหม่ครับ
จะเฟียร์ นี่ไม่เกี่ยว สูงสุดแล้วเว้ยแต่ต่ำสุดอะให้กูเดา
ไปรีวิวต่อ ตามมาอีกตากล้องเขาชื่อคนละโลกครับพ่อชื่อโยชิฮิโร่
อีอ่ะ
มา
อย่าลืมมาสับอย่าลืมมา subscribe เค เค วอเตอร์วันลอนด้วยนะครับ
อ่าอัดไปเลย
ไหนเราเลือกได้สามตัว
นี่นะครับนี่คือล็อกเก็บตู้ถุงยางครับนี่คือของผม
เราให้เลือก เขาเขาขึ้นมาสามตัวอยู่ข้างๆเราแล้วก็ให้เลือกเอา
ลืมเปิด
สวยงามครับ
ให้เลือกแล้วก็ให้โยน
โอเคครับดูแค่นี้พอครับ
โคตรเฮียเลย
ไปไปไปต่อต่อต่อ
เอาของนายไม่ได้เลือกอ่ะ
ช่างเหอะยังไงเขาก็กะจะเอาฟูจิดาเนะแล้ว
โอทาโร่สองทุ่มครึ่งลมรอดอนะ
ผมไม่ได้อยู่รอน
ไม่ต้องลง
ไอ้ทามอย่าลืมนะสองทุ่มครึ่งลมรอดอนะ
ไม่ไม่ต้องลงใช่ไหมครับ
ลง
เขาก็เพราะเขาจะเป็นเรฟแห่งเมืองมาสาราทาว
งงครับงงไปเถอะ
ฮะ ยืมยาแบตหน่อย
นะฮะ นี่ครับห้องนอนนะฮะห้องน้ำห้องน้ำมันจะมีห้องน้ำนะฮะแล้วโซนนี้ก็เป็นโซนที่ต้องอาบน้ำนะครับมาดูมาดู เดี๋ยวมีคนแก้ผ้าอยู่ที่หายเลยโอ้ยไม่ได้เซ็นเซอร์หน้าเดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้านะฮะ
เฮีย
อ่ะ ก็ส่องส่องเข้าไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับห้องน้ำ โอเคโอเคไปดูระเบียงตากผ้าดีกว่า นี่นี่ถ่ายหน้าตัวเองหน่อยนี่ครับคนรวยหัวโค
ปิดหน้าครับ
ไปไปไป เคสไปเถอะไอ้เหี้ย นี่ก็คือ
เคี้ยขันขาวมาสัตว์ ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรมองเห็นแล้ว
ตรงนี้ก็คือราวตากผ้านะครับ โอเคโอเค
สวยงาม
แล้วก็
เฮ้ยทามไม่รวมเหรอ
ฝั่งโน้นก็เป็น
รวมอ่ะเสียงกิ้งอ่ะ
อ๋อโอเค โอเคครับแล้วก็เจอกันนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์ไลค์ครับใครนี่นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ